Thai craft is made with heart. Every piece tells a story of people, places, and time. And now it connects you through this podcast. Welcome to TheCraftTalk.
สวัสดีครับทุกท่านและยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ TheCraftTalk by SACIT สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชน พอดแคสต์ที่จะนำพาทุกท่านเข้าสู่แวดวงของคนที่รักงานศิลปหัตถกรรม ทุกท่านครับ ในตอนนี้เราจะพูดถึงภารกิจงานที่สำคัญอย่างหนึ่งของ SACIT นั่นก็คือ SACIT Craft Collection โดยเฉพาะในส่วนที่เราเรียกกันว่า Master Craft จะมีรายละเอียดอย่างไร เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากศิลปินผู้ทรงคุณวุฒิของประเทศไทย ท่านศาสตราจารย์ปรีชาเถาทอง ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีครับอาจารย์ อยากให้อาจารย์เล่าที่ไปที่มาของอาจารย์ว่ากว่าจะได้เป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยมีความยากง่ายมีเรื่องราว มายังไงบ้าง และตอนนี้ที่อาจารย์ได้เข้ามาร่วมงานกับ SACIT นะครับในฐานะหนึ่งในคณะกรรมการพิจารณา SACIT Craft Collection ของเราเนี่ย เป็นมาอย่างไรบ้างครับ
คิดว่า ตัวปลาต้นของผมหรือของมนุษย์ทุกคนก็คือเรื่องของวิถีชีวิตบวรรอบๆตัวของผมหรือของคน
ครับ
คือบ้านวัดโรงเรียนที่อยู่รอบตัวเราทุกคน
ครับ
บ้านผม เป็นครอบครัวที่ไม่ร่ำรวยอะไร แต่ปู่ย่าตายายรวย
อืม
แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ร่ำรวยก็มาแยกตัวออกมาเขาก็มีพี่น้องทั้งหมด5คน พี่ชายคนโตก็ไปอยู่กับคุณย่า อีก4คนก็อยู่กับพ่อแม่ก็4คนเนี่ยที่ผมต้องโยงถึงก็กลายเป็น4พี่น้องที่เรียนสุนทรียะทำงานศิลปะเรียกว่า4เถาทองทีนี้4คนเนี่ยผมไม่ต้องออกนามก็มีฐานความคิดในบวรที่ดีงามก็คือคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้อง เขาเข้าใจว่าสุนทรียศิลป์เนี่ยหรือศิลปะเนี่ยมันสำคัญกับมนุษย์ เขาจึงใช้คำว่าลูกรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักลูก รักอะไรชอบอะไรก็ทำไปเลย เมื่อเราทำสิ่งนั้นดีงามแล้วมันก็เป็นอาชีพให้เราทำให้เราก้าวหน้า มั่งมีใน แผ่นดินในพื้นที่ที่เราอยู่ นี่คือคำตอบคำว่าบวรผมเนี่ยเข้มแข็งในเรื่องของตรงนี้เพราะนอกจากพ่อแม่แล้วจะมีคุณลุงซึ่งก็เป็นช่างเขียนรูปที่มีชื่อระดับประเทศนั่นคือขออนุญาตออกนามคือท่านอาจารย์เหมเวชกรซึ่งเป็นช่างเขียนภาพประกอบและท่านก็เป็นลูกศิษย์ของศิลปินต่างประเทศที่เข้ามาในสมัย แผ่นดินรัชกาลที่6คือเขียนภาพในโดมพระที่นั่งอนันต์คือลิเกอรี่กับคีนี่ เมื่อท่านเป็นลูกศิษย์แล้วท่านก็บังเอิญมาเป็นลุงผมด้วยคุณพ่อกับแม่นี่ก็เป็นชาวบ้านก็จริงแต่ต้องจำว่าบวรในชุมชนในอดีตเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็จะมาล้อมวงกันอาจจะดื่มบ้างกงบ้างแต่เล่นดนตรีไทย
อื อืม
แล้วก็แลกเปลี่ยนด้านศิลปะวัฒนธรรมนี่คือเป็นความโชคดีของบวรของตระกูลผม
ครับ
และตรงนี้นี่เองครับพ่อแม่ก็เลยฝากให้ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์เหม
อืม
แล้วก็ทำให้ผมใช้คำว่ารักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักตรงนั้นแล้วก็ได้เข้ามาเรียนด้านศิลปะแล้วกันจากโรงเรียนเพาะช่าง แล้วก็ไต่ ยอดมาสู่มหาวิทยาลัยศิลปากรคณะจิตรกรรมตอนนั้นคือท่านขออนุญาตออกนามท่านศาสตราจารย์ศิลป์พิรศรีหรือคอร์โดเฟเรชีเนี่ย เข้า มาเป็นผู้ก่อตั้งมารับใช้ในแผ่นดินรัชกาลที่6แล้วก็เปิดโรงเรียนปราณีตศิลปกรรมเพื่อเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากร ผมก็ไปเห็นผลงานทั้งอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ในงานแสดงศิลปกรรมแห่งชาติ แล้วผมก็อยากจะเรียนต่อเหตุผลไม่อยากเป็นศิลปินใหญ่เหตุผลบอกว่าผมต้องการสร้างตัวชี้วัดว่าคำว่า fine art หรือวิจิตรศิลป์หรือซอฟต์พาวเวอร์ด้านศิลปะมันต้องสำคัญกับมนุษย์ผมคิดว่าในใจผมเนี่ยผมต้องเอาสิ่งที่ผมสร้างสรรค์ด้วยทฤษฎีเหตุผลที่ได้รับความรู้จากตะวันตก
อืม
มาบวกตะวันออก
อืมอืมครับ
ตะวันตก
ครับ
บวกตะวันออกที่อาจารย์เหมและครูบาอาจารย์สอนผมเนี่ย ท่านสอนได้ชัดเจนมากตะวันตกบวกตะวันออกใครเป็นคนบวกใจเราเป็นคนบวก อันนี้สำคัญมากมันก็เกิดความคิดทฤษฎีจนเกิดค้นพบเป็นทฤษฎีแสงเงา ได้
อืม
การยอมรับบังเอิญผมก็เรียนจบผมได้ ส่ง งานศิลปกรรมแห่งชาติ3 ปีต่อเนื่องก็ได้เหรียญเงินเหรียญทองเหรียญทองเหรียญทองไปเลย
อืมอืม
ก็เลยเขาให้เป็นศิลปิน ชั้นเยี่ยมจากศิลปินชั้นเยี่ยมก็สอนหนังสือไปก็สังคมก็อาจจะอวยหรือยอมรับผมเพราะผมเป็นครูหรือเป็นศิลปินที่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ส่งผมไปเรื่อยผมก็ได้รับเกียรติยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติอันนี้เป็นความ สามารถหรือดวงชะตาหรือความสามารถส่วนตัวของผมนะนี่ผมก็เล่าให้ฟังก็นี่เป็นคำตอบคือเส้นทางเดินของผมทำไมผมถึง คิดว่าศิลปะมันเป็นครูศิลปะมันส่องทางเราส่องทางคนอื่นศิลปะมันบำบัดใจเราและบำบัดใจคนอื่นนี่ความคิดที่ผมคิดมาแต่เด็กที่ครูบาอาจารย์พ่อแม่สอนมาแล้วเข้ามาเรียนศึกษาแล้วก็จบจนเป็นเหตุว่า มันจะส่องใจส่อง ภาษาหรือบำบัดคนแต่ละคนได้มันคือองค์ความรู้
อืมอืม
มันก็มีฐานความคิดหลักก็คือ my heart my head และ my hand
โอ
แล้วก็ระเบิดไปเป็น
้ อ๋ออ๋อ ครับ
art form ก็เป็นรูปแบบเรื่องราวเทคนิควิธีการอันนี้เป็น keyword สำคัญที่ผมไม่ได้คิดเองได้จาก อาจารย์เหมสอนมาแต่ต้น
อืม
พ่อแม่ก็สอนมาเข้าที่เพาะช่างอาจารย์เฉลิมนาคีรักษ์
อืมอืม
อาจารย์หลายท่านก็พูดเหมือนกันมาเรียนศิลปากรครูบาอาจารย์ก็พูดเหมือนกันไปต่างประเทศตอนแอบหนีไปเที่ยวที่ยุโรป <laughs> เขาก็พูดเหมือนกันว่า
ครับ
your heart your head is very important for output outcome impact คือ inside out ออกมา นี่คือประเด็นของในใจของผมนะผมคิดว่านี่คือโครงสร้างที่ผมทำงานสร้างสรรค์มาจาก
ครับ
ที่จำความได้ก็คือเริ่มสตาร์ทอัพตั้งแต่ 2509 มั้ง109 110 แล้วเข้าเรียนแล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
78 ปีแล้ว ผมไม่เคยหยุดทำงานสร้างสรรค์ศิลปะ แต่งานสร้างสรรค์ศิลปะในมิติปัจจุบันอาจจะไม่ได้อยู่บนเฟรม
อืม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 ครับ
ไม่ได้อยู่บนวิธีการที่เป็นมา แต่อยู่บนการ sharing กับหลายภาคส่วน
ด้วยปัจจัยต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้พูดได้ว่างานศิลป์ในบ้านเราเนี่ยมันก็มีที่ทำทั่วไป
ถูกต้อง
แต่มันก็จะมีที่เป็นเพชรที่มันเป็นความวิจิตรจริงและอาจารย์ก็ต้องการอนุรักษ์ตรงนี้แล้ว
ถูกต้อง
พัฒนาให้มันยังมีอยู่ต่อทีนี้เมื่อเราเห็นภาพอย่างนี้แล้วครับเราเข้าใจแล้วมันมีปัจจัยต่างๆที่ทำให้สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้แต่ว่าเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจลึกซึ้งอยากจะ ถามในมุมมองอาจารย์แล้วอะไรล่ะที่คือความวิจิตรความวิจิตรเนี่ยมันยกออกมาจากสิ่งที่เป็นธรรมดายังไงบ้าง
ความวิจิตรเนี่ยมันคงไม่พ้น หัวใจของแต่ละคนอ่ะ
อืมครับ
มันตัวปลายต้นเริ่มต้นที่ ตัว heart ตัวใจนะจิตใจจะวิจิตรได้เขาต้อง
ครับ
appreciate
อือฮึครับ
การ appreciate มันมีทั้งการเรียนรู้และการสัมผัสจริง
ครับ
การเห็นการเรียนรู้เข้าใจ มันก็เกิด appreciate เลยพอ appreciate แล้วก็เกิดศรัท
ที่อาจารย์ว่าศรัทธามันสำคัญที่สุด
ธาในอาชีพนั้นๆ
ครับ
ในทางศิลปะ เมื่อเกิดศรัทธาแล้วก็เกิดความรู้สึกจากใจ
ครับ
แล้วเขาจะเป็นครูก็ได้ เป็นนักการเมืองก็ได้ เป็นชาวนาชาวไร่เป็นอะไรก็ได้ เขาจะมีศรัทธากับผมเจาะมาที่ด้านสุนทรียะเลยกัน
ครับ ครับ
เมื่อเกิดความศรัทธาเขาอาจจะเป็นผู้เสพ เขาอาจจะผู้สนับสนุน
อืม
เป็นครูส่งเสริมการศึกษาเพราะเขามีศรัทธา
อืมอืม
กับอันนี้เขาก็จะเริ่ม มา concentrate ความวิจิตรกับไอ้สิ่งที่เขาจะ บริโภคจะเรียนรู้จะสอนหรือ
อันนั้น
จะสัมผัส ในแง่ศิลปินก็เช่นกันคำวิจิตรก็คือต้องเรียนรู้ตัวเองว่าจิตตัวเราเนี่ยจะ
ครับ
รักในสิ่งที่ทำในสิ่งที่รักไหมแล้วก็ไปเรียนรู้ตรงนั้นเรียนรู้ด้วยจิตบริสุทธิ์ งั้นฟังก์ชันการเรียนรู้ก็คือ inside out outside in แหละ
อืม
คำว่า inside out outside in เนี่ยมันมีอยู่ในทุกอาชีพของมนุษย์ อาชีพเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นนักการเมืองเป็นอะไรก็ตามเขาก็ต้องรักและศรัทธาในอาชีพเช่นนั้น
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็มีความศรัทธาก็มีความวิจิตรในการที่จะเป็นทหารเป็นนักการเมืองเป็นชาวนา
อืม อืมมันมีความ refine เข้าไป
คราวนี้เขาเรียกว่าคุณธรรมนะหรือธรรมภิบาลนะ ที่เขาบอกว่าไอ้ธรรมภิบาลที่เขาให้คะแนน
ครับ
2.6 เนี่ย
ครับ
ธรรมภิบาลมันอ่อนลงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการเมืองนะ
ครับ
ถ้าธรรมภิบาลในตัวเราเราไม่รู้ค่าตัวเอง
ครับ
เราไม่ศรัทธาในตัวเองไม่ศรัทธาใน passion ของเราเองวิจิตรไม่เกิด
อืมครับ
ถ้ามี passion มีความศรัทธาในอาชีพเราในหน้าที่เราเนี่ยวิจิตรมันเกิด
ครับแล้วอย่างนี้ในแง่ของตัว SACIT Craft Collection เนี่ยครับ
ครับ
อาจารย์นำความวิจิตรเนี่ยเข้ามาพิจารณายังไง ผมเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็น Trendy Craft Master Craft หรือว่า Conscious Craft เนี่ยทุกพื้นฐานมันต้องมีพื้นฐานความวิจิตรอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่ว่า Master Craft เนี่ยมันจะมีเป็นพิเศษ อาจารย์ใช้พิจารณายังไงเพื่อดูว่าชิ้นเนี้คือเป็น Master Craft จริงๆครับ
คำว่า master เนี่ยใน3กลุ่มที่ทางศศินทร์เขาแบ่งไว้เนี่ยชัดเจนผมยังพูดท่านผอ.ว่าดีแล้ว ในการที่จะแบ่ง3กลุ่ม
ครับ อืมครับ
เพราะมนุษย์มันจะมีหลายบุคลิก
อืม
แต่แต่ละกลุ่มมันจะมีความวิจิตร
ครับ
แต่แต่ละกลุ่มมันอาจจะก็มีความเป็น master ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราแยกศิลปะให้ในกลุ่มวิจิตรก่อน
ครับ
ผมเลยบอกท่านผอ.ว่าวิธีการที่วางโปรแกรมในการให้คะแนนผิ
ยังไงบ้างครับ
ดคือเราจะให้คะแนนไว้ก่อนให้แต่ละคนไปให้เนี่ยมันไม่ได้
อืม
เพราะคนแต่ละคนมีความวิจิตรหรือ appreciate ในศิลปะไม่เหมือนกันและถึงแม้แต่ละคนจะตัดสินในแต่ละเพศก็ตามและตัวชี้วัดที่เราให้ในแต่ละเพศน่ะดีแล้วผมว่าดีแล้วนะแต่ผิดผมว่าถ้าจะทำต่อก็
ครับ
เรียงเวทคะแนนสมัย งั้นเอาไฮไลท์ของจะเป็นคะแนนที่มันไม่รู้เป็นพระเอกหน่อยเป็น
ครับ
อาจจะ 50% แล้วจากนั้นก็เป็น 20 30 แล้วแต่ต้องตัวไฮไลท์ในกลุ่มนั้นต้องก็เลยมีการปรับคะแนนใหม่แต่สุดท้ายผมก็เห็น
ครับ
เวลาลงภาคสนามจริงเนี่ยคะแนนนั้นก็ไม่ได้ใช้
อืม ก็ต้องใช้การ
just
อ่า
heart head hand ของกรรมการ
ของกรรมการ
บวก heart head hand ของ ตัวชี้วัดของงานมา
ครับ
ทั้ง ตัวสินค้าที่เป็นส่งกระแสมาแล้วผู้กรรมการก็เป็นผู้เสพแล้วก็พอดูผลลงตัวแล้วกรรมการแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความวิจิตรของเขาด้วย
ครับอาๆครับ
มีความวิจิตรในการตัวชี้วัดตามเกณฑ์มาตรฐานที่ผู้จัดเนี่ยเรียงประเด็นไว้เขาก็จะดูในประเด็นนั้นแต่ห้ามให้ไปคะแนนนะตอนเขาไปให้กันเองมาใช้ให้เป็นแต้มเป็นโหวต
ครับ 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 โอเค
ยกมือ แล้วปรากฏมันก็ออกมาโดยอัตโนมัติ
ครับ
นี่เล่าบรรยากาศให้ฟังก็แสดงว่าถ้าจิตเราจิตปฐมเราเนี่ยบริสุทธิ์ใจกับการตัดสินตรงนั้นมองศิลปะตรงนั้นหาความวิจิตรตรงนั้นโดยเรียง priority ว่าอะไรเป็นพระเอกพระรอง จากที่ผมเรียงประเด็นมาในแต่ละสาขาเนี่ยผลออกมาดีมากชื่นชมแล้วผมก็เข้าร่วมในตัดสินในฟังก์ชันอื่นเนี่ยนั่นคือผลรวม แต่ก็ตอบคำถามว่าทำไม ผมรับอาสาช่องนี้ผมเสนอช่องนี้ไอ้ความเป็น master เนี่ย คืออะไร master หมายความว่าผมมองผมนะฮะ ความเป็นที่สุด
อืม
ของตัวเอง ที่ ดึงเอาราก รากของภูมิปัญญาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์น่ะ ใน field นั้นน่ะมาเดินต่อ จาก literature จากครูบาอาจารย์คือจากครูจากเขา สู่ตัวศิลปิน
ครับ
ไอ้ตรงนี้สำคัญมากเลย เขาก็ดึงมาดีทั้งความบันดาลใจของครูแนวคิดของครู การตีความสร้างความหมายของครูถอดรหัสจากครูสู่เราการตีความหมายใหม่ของเราตรงนี้มันเป็นโครงสร้างครูสู่ศิษย์ผมเรียกว่าในมุมมองผมนี่คือการเป็น
อืมครับ ครับ
master ท
I see
ี่ ไม่ทิ้งภูมิปัญญา
ครับ
งั้นภูมิปัญญาของความเป็นไทย ผมก็เรียนย้ำอีกทีว่า เราคงไม่ได้มองแค่เทคนิครูปที่ปรากฏ
อืมเออๆใช่ครับ
มันต้องมองในเรื่องความคิด intangible ของอดีตที่เขาปรากฏบนรูปแล้วมาสู่เราเราก็เอาทั้งรูปและนามของครูนะมาสู่เราเราก็เดินต่อ
ครับ
อันนี้คือถ่ายทอดความวิจิตรจากครูสู่ศิษย์
ผมขอ คำถามสุดท้ายครับเพื่อเสริมประเด็นนี้นิดหนึ่งอาจารย์คงจะได้เห็นงานศิลปหัตถกรรมจากทั่วประเทศเยอะมากในการพิจารณาครับแล้วก็มันก็มี
ครับ
dimension ของการถ่ายทอดมาถึงค
ครับ
รูสู่ศิษย์ด้วยใช่ไหมครับ จากการที่ได้เห็นมาทั้งหมดเนี่ยครับ เข้าใจว่าแต่ละคนเองที่ได้รับมาแล้วก็ที่ innovate ขึ้นมาเองเนี่ยก็จะมี head heart hand ที่ไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
แต่ว่า อาจารย์เห็นพอเห็นเค้าลางไหมครับว่า overall ใน ที่เราพูดว่าศิลปหัตถกรรมไทยเนี่ยมันมีอัตลักษณ์ของความวิจิตรของมันอยู่ที่ไหนครับที่อาจารย์คิดว่ามันอยู่ในคนไทยทุกคนที่ทำในงานศิลปหัตถกรรม
คือคำว่าอัตลักษณ์ก่อน อัตลักษณ์หรือรากเนี่ยผมเรียนย้ำอยู่เสมอว่ารากไทย ไม่ใช่ลายไทย
อืมอืม
นี่ข้อที่หนึ่งนะ
หลายคนก็จะคิดลายไทยเลย ครับ
รากไทยไม่ใช่ลายไทยทำงานศิลปะไม่มีลายไทยมันก็ไม่เป็นไทยสิไม่ใช่ ผมจะตอบง่ายๆว่าถ้ารากไทยไม่ใช่ลายไทยก็หมายความว่า รากไทย ถ้าเรามอง
ครับ
จากประโยคเนี่ยเรามองแค่รูปแบบเฉยๆทำไมไม่ถามกลับว่าแล้วไอ้ลายไทยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากต้นไม้ใช่ไหม
อืมอืม เออจริงลายไทยมันเป็น hand แล้วถูกไหมครับ
แล้วลายของเรนาซองก็มาจากต้นไม้เหมือนกัน
ก็ใช่เออ
ลายจากอียิปต์ลายจาก
ครับ ครับ
แขกอินเดียมันก็มาจากต้นไม้
ครับ
ก็ hard head ของทุกประเทศศิลปินทุกประเทศเขาตีความต้นไม้ออกมาเป็นลายของเขาไง
มันอยู่
แต่การตีความอะนิยามอะมันมีความคิดความหมายของแต่ละทฤษฎีแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ครับ ครับแล้วของประเทศเราเป็นยังไงบ้าง
ประเทศเราเนี่ย มันก็มีวิธีคิดแบบภูมิปัญญาก็มาจากอุษาคเนย์คือจากอินเดียแหละ
อืมครับ
จากอินเดียจาก เปอร์เซียเดิมคืออินเดียเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าตัวอย่างอิทธิพลทางศาสนามันมาพร้อมกับในอินเดียเป็นหลักใหญ่แล้วก็ถึงเรียกว่าอาณาจักรฟูนันก็คืออินเดีย
ครับ อืมครับ
มาถึง เปลี่ยนเป็นเจนละ แล้วก็ ทุกอย่างก็มาแล้วก็มานวัตกรรม เชื่อแต่ก่อนที่มาจากอินเดียเนี่ยสำคัญคือทุกอาณาจักรบ้านเชียงบ้านเก่าจำปาอะไรเนี่ย
อืม
มันอยู่ตรงเนี้ย
มานาน
ที่อินเดียมาถึงเขาเรียกเขาจะนับถือเรื่องผี
อ่าครับศาสนาผี
พอพวกอินเดียเข้ามาเนี่ยหรือมันจะนับถือเรื่อง
พราหมณ์พุทธใช่ไหมครับ
พราหมณ์เรื่องฮินดูเรื่องพราหมณ์เข้ามาแล้วค่อยพุทธก็
ครับ อืม
overlap เข้ามา
ครับ
อันนี้มองจาก นั้นศาสนาคือการศึกษาเมื่อเข้ามา อยู่ในบวรบ้านโรงเรียนมันก็เป็นไป
ครับ
อันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเข้ามาจากอินเดียแล้วก็การตีความของพืชพันธุ์ลาย ดูจากถ้ำอชันตะแล้วกันทุกอย่างเนี่ยเราได้มาปั๊บเนี่ยแล้วก็แปลความเป็นของเรางั้นทางกรีกโรมันยุโรปเขาก็มี center วิธีคิดของเขาใน
อืมอืมครับ
จากกรีกสู่โรมันสู่อะไร ไบเซนไตน์ก็ตัวตรงกลางตะวันออกกลางที่มันเชื่อมมันก็มีรากของมันงั้นก็มองต้นไม้เหมือนกันแต่ว่าถอดมันไม่เหมือนกัน
อืมครับ อืมอืม อืมครับ
มันใช้ heart head hand เหมือนกัน งั้นทุกชาติมีอัตลักษณ์หมดทุกชาติมี intangible สู่ tangible หมด
ครับ
มี inside out หมด แต่ของเราเนี่ยมันก็มีของเราเพียงแต่ว่าของเราเนี่ยที่กล้าพูดได้ว่าคือของเราเนี่ยมีคุณค่ามาก มันเป็น pure concept ผมใช้คำว่า pure concept เพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มีตอนล่าอาณานิคมเนี่ย
อืมครับ
เขาไม่ใช่แค่ล่าประเทศ
เขาล่าอะไรครับ
เขาล่าวัฒนธรรมด้วย คงเคยได้ยินคำว่าตะวันออกไกลใช่ไหม
อืมครับ
ถ้าตอบว่าตะวันออกไกลแล้วที่เป็นศูนย์กลางของศิลปะก็คือยุโรปเขาว่าเขาเป็นพระเอก ความจริงศิลปะไม่มีพระเอกมันเท่ากัน
อืม
ทั่วโลก นี่ผมพูดแบบ เป็นกลางนะ
ครับ
มันก็มาล่าปั๊บเขามาล่าเมื่อพื้นที่ล่า ก็ดึงทรัพยากรไปด้วยแล้วก็พยายามทำลายว่าอันนี้มัน primitive ไม่สนใจแต่เขาเอาของเนี่ยกลับไปเก็บในพิพิธภัณฑ์เขาหมดเลย
อืมเหมือน
ไม่ต้องออกนามประเทศหนังนะ
ครับ
แล้วก็สร้างค่านิยมใหม่จนเกิดปัญหาปัจจุบันน่ะที่ถูกเคลงมันอยู่เนี่ยนั่นคือ
ครับ
องค์ความรู้ด้านสุนทรียะผมว่ามันเท่าเทียมกัน
ครับ
มันมีวิจิตรศิลป์มันมีคำว่า master เหมือนกัน
อืมครับ
แต่ว่าถูกทำลายโดยวิธีคิดการล่าอาณานิคมนี่เองว่า
ครับ
ทางเขาต้องสูงกว่าเราอันนี้พูดในแง่
ครับ
การเมืองการปกครองแต่ตรงนี้เปิดหลายหลายประเทศมันไปเสร็จเขาไปเมืองขึ้นมีพี่ไทยเราเนี่ยไม่เป็นเมืองขึ้นใคร
ก็ยังรักษาไว้ได้
มันถึงรักษาตรงนี้อยู่นี่คือข้อดีของประเทศไทย
ครับ
เมื่อข้อดีตรงนี้ผมเรียกว่ามาต่อละ Heart Head Hand หรือข้อดีของประเทศไทยหรือซอฟต์พาวเวอร์มาอยู่เต็มเปี่ยม
มันเป็นรากทางการเมืองที่มันส่งมาถึงรากทางศิลปะอ่าครับ
ถูกต้องเพราะพอเราถึงร.6ปั๊บเนี่ยตะวันตกเข้ามาแล้ว
ครับ
ทีนี้คนไทยไม่เข้าใจว่าตะวันตกองค์ความรู้คืออะไร
อืม
ถ้าแต่งตัวแบบนี้ทำแบบนี้แบบฝรั่งก็ไปเลยแต่เขาเรียกตามฝรั่งแต่เปลือกไง
อืม อืมแล้วแก่นของเขา
ฝรั่งเขามีแก่นก็ไม่เอาเข้ามาด้วยเอาแต่มาแต่เปลือกแล้วไอ้ของไทยที่มีดันสลัดทิ้ง
ครับ
หรือไม่บางคนไม่สลัดทิ้งก็กอดของเก่าอยู่ อย่ากอดของเก่าเนี่ยมันไม่มีคำว่าวิจิตรหรือ master สืบต่อของเก่าด้วย Hand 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 ไม่มี heart ไม่มี
อืม
head
ครับงั้นพูดได้ไหมครับว่า
นี่คือประเด็นตรงนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
SACIT ที่ทำตรงนี้ผมว่าดีมาก มันจะบำรุงเรื่องของงานหัตถศิลป์
อ่าครับ
หัตถะ คือมือ มือกำลังทำศิลปะ มือทำศิลปะไม่ได้ทำมันทำด้วย heart กับ head ไง
อืม
มันถึงจะวิจิตรนี่คือคำตอบเพราะฉะนั้นการที่
ครับ ครับ
SACIT ทำหรือหลายสถาบันกำลังทำตอนนี้ผมว่าเราฟื้นตัวดีมากและเอาของที่เรามีเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่หรือ สานต่อ ครูบาอาจารย์ที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านรุ่นเก่าเนี่ยเขาได้มีช่องทางเดินต่อคำว่าช่องทางเดินต่อคือเราช่วยสืบสานต่อยอดเขา
ครับ
ให้มันนี่คือกระบวนการการยั่งยืนเนี่ยที่ผมมองตรงนี้เป็นโครงการที่ดีมากอุดมการณ์ที่ดีมาก
โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับถ้างั้นเพื่อเป็นการทิ้งท้ายนะครับเป็นการ recap อยากให้อาจารย์ฝากอะไรบางอย่างถึงช่างศิลป์ในบ้านเราไม่ว่าจะศิลปินหรือช่างศิลปหัตถกรรมทั้งหลายครับอาจารย์อยากบอกอะไรพวกเขาครับ
ผมขออนุญาตนำเอา พระราชกระแส และพระราชโอวาทของรัชกาลเก้ารัชกาลที่ 6ที่เป็นผู้ก่อตั้ง5สถาบัน
อืมครับ
หลักของประเทศไทยดังนั้นสถาบันทางด้าน ศิลปวัฒนธรรมก็เป็นสถาบันที่5อีก4สถาบันมันคงไม่ต้องพูดถึงท่านได้กล่าวไว้ ในบทพระนิพนธ์อัศวพาหุในนามปากกาพระองค์ท่านว่า อันชาติใดไร้ช่าง ชำนาญศิลป์เหมือนนลินไร้โฉมประโลมสง่า ใครได้เห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอายนี่คือ literature review wording อันแรกที่จะฝากให้ท่านผู้ฟังอันที่สองก็เป็นคำกล่าวของพระองค์ท่านรัชกาลที่6ในวันเปิดโรงเรียนเพาะช่างว่างานช่าง งานศิลปะวัฒนธรรม เปรียบเสมือน ต้นไม้ประจำถิ่น เรา ต้องพัฒนาฟื้นฟูดูแลสืบสานต่อยอดต้นไม้ประจำถิ่นของเรา ให้เจริญก้าวหน้าพัฒนาตามยุคสมัยยุทธวิธี วิธีการสามารถไปเรียนรู้ทฤษฎีหลักเกณฑ์ที่เป็น สากลนานาชาติได้เพื่อเอามาพัฒนาต้นไม้ประจำถิ่นของเรา มิใช่เอาต้นไม้ต่างประเทศมาปลูกขอฝาก อุดมการณ์แนวคิดพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลเก้ารัชกาลที่6ผู้เป็นผู้สนับสนุนส่งเสริมต่อยอด การศึกษาทุกด้านโดยเฉพาะด้านศิลปวัฒนธรรม อันนี้สำคัญมาก wording สุดท้ายก็คือตัวชี้วัดว่า เราต้องมีรากเราต้องมีราก ก็เหมือนต้นไม้ประจำถิ่น
ครับ
ไม่ใช่เอาต้นไม้ต่างประเทศมาปลูกอันนี้สำคัญมากเลย
ครับ
นั่นคือรากไทยสำคัญ นั้นคำว่า SACIT ที่ทำมาตรงนี้ เดินมาถูกทางแล้ว และก็คำว่า master master ก็คือ heart head
ครับ
สู่ hand
อืมครับ
heart head hand เนี่ยมันต้องมีทั้ง intangible และ tangible
ครับ
แล้วก็เดินต่อ แล้วมันก็สามารถเดินต่อแล้วมันก็จะส่งต่อไปเรื่อยมันก็จะเกิดเป็นนวัตกรรม พัฒนาสร้างสรรค์ในตัวของมันเอง แต่สำคัญผมเรียนเป็นฝากไว้ว่า สิ่งที่เป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์เนี่ยมันเกิดในส่วนกลางเกิดในเด็กรุ่นใหม่ แต่ก็ ต้องดึงเอาพ่อครูแม่ครูหรือรากที่มีอยู่ ในสาขานั้นนะ ให้เข้ามาร่วมรับรู้แล้วก็มาสานต่อยังไง อันนี้คือข้อสำคัญ และองค์ความเหล่านี้ก็มันก็สามารถไป go inter ไปเผยแพร่ไปได้ทั่วโลก
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับทุกท่านและผมเชื่อว่าใน EP นี้พวกเราทุกคนก็คงได้เต็มอิ่มไปกับความนุ่มลึกของคำว่าวิจิตรนะครับที่สะท้อนผ่าน Head Heart แล้วก็ Hand แน่นอนว่าปัจจัยเหล่านี้ได้ถูกนำเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณา SACIT Craft Collection โดยเฉพาะในส่วนที่เป็น Master Craft และสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตาม Subscribe ในช่อง YouTube SACIT Channel และติดตามรายการของเราในทุกช่องทางวันนี้สวัสดีครับ